ณ สถาบันวูน2 สัปดาห์ต่อมาหลังกลับจากการเข้าค่ายของสถาบัน นี่ กิล ฉันคิดว่าตอนนี้นายน่าจะอารมณ์ดีขึ้นแล้ว ใช่ไหมะ ใช่ไหมะ ก็ดี ผมก็ดีเหมือนเดิมนั่นแหละ ช่วงนี้กิลเขาอารมณ์ไม่ค่อยดีเลยอะ จนรู้สึกเหมือนเขาสามารถจะพังพื้นด้านล่างนั้นได้เลย เขาน่ากลัวกว่าปกติอีก มัน อาจจะเป็นเพราะเรื่องนั้นก็ได้ นี่ไง นิยายที่เลื่องลือกันของนีน่ะ ที่มีตัวละครที่คล้ายกับท่านเซซิน แล้วก็ท่านออสการ์ใช่ไหมะฉันก็อยากอ่านมันบ้างนะ <laughs> ฉันก็ตื่นเต้นที่จะได้อ่านมันเหมือนกัน ด้วยเหตุผลบางอย่าง นิยายเล่มนั้นที่ลินเขียน กลายเป็นที่นิยมในหมู่นักเรียนหญิงไปแล้ว เธอคัดลอกนิยายของเธอเอาไว้หลายเล่ม แล้วก็ทิ้งมันเอาไว้ในห้องสมุด คนที่ช่วยเธอคงจะต้องเป็นเจดอย่างแน่นอน เพราะว่าตอนนี้เขาเองก็กำลังเริ่มทำธุรกิจเกี่ยวกับสิ่งพิมพ์ เมื่อ3 วันก่อนนิยายเล่มนี้ได้รับความสนใจแค่จากใครบางคน แต่อยู่ๆความนิยมมันก็กลับพุ่งพรวด นอกจากนี้ ชื่อผู้เขียนนิยายที่ชื่อว่านี้นั่นนะเห็นได้ชัดๆเลยว่ามาจากการสลับตัวอักษรกันของคำว่าลีแอน หลังจากที่ฉันเรียกเธอมาถามเกี่ยวกับเรื่องนั้น แต่เธอกลับตอบมาว่า ฉันต้องการเพิ่มจำนวนเพื่อนที่มีความสนใจแบบเดียวกันน่ะ เป้าหมายของฉันคือการเขียนผลงานศิลปะที่สามารถเติมเต็มหัวใจของทุกคนได้ แล้วทำให้พวกเขาหลงใหลในผลงานชิ้นนั้น แล้วฉันก็จะลากพวกเขาลงไปในเหวลึกกับฉัน ประมาณว่าอยากจะเขียนนิยายจนทำให้คนติดงอมแงมจนเลิกไม่ได้เลยสินะ ฉันก็คิดว่าเธอกำลังผจญภัยอยู่ในรุ่นของเจซะอีกอะแต่ดูเหมือนเธอจะกังวลเกี่ยวกับเรื่องการจับคู่กันของคนอื่น มากกว่าชีวิตรักของเธอเองซะอีก เซซิน ดูเหมือนนายจะรับมือกับเรื่องนี้ได้ดีจริง ๆ เลยนะ การเอาไปใช้เป็นตัวละครอะไรแบบนั้น ยิ่งไปกว่านั้นยังถูกจับไปเข้าคู่กับฟาบาท มีคนต้องมากมายทำไมต้องเป็นหมอนั่นด้วยล่ะ ก็นะ อย่างน้อยมันไม่ใช่นิยายสำหรับผู้ใหญ่นี่นะ แม้ว่าออสการ์กับฉันจะถูกใช้เป็นต้นแบบให้กับตัวละครก็เถอะ แต่ชื่อมันก็ต่างกันนะ ฉันก็เลยไม่ได้สนใจอ่ะ ฉันเดาว่านายคงจะบอกว่าวิธีที่ตัวละครพูดและการกระทำนั้น มันอ้างอิงมาจากพวกเราอย่างนั้นสินะเฮ้ย ฉันไม่เห็นด้วยหรอกนะ ถึงฉันจะรู้ว่ามันเป็นแค่นิยาย แต่ยังไงฉันก็ไม่ชอบมันอยู่ดี แถมนายยังดูสนิทกับฝ่าบาทมากขึ้นด้วย หลังจากที่กลับมาจากค่ายของสถาบันนั่นน่ะ มีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้น ระหว่างการเข้าค่าย ฉันก็เลยได้รู้ว่าออสการ์ไม่ใช่คนที่เลวร้ายอะไร เออนะ เพราะเราต้องมาลงเอยอยู่ห้องเดียวกัน ตอนนั้นฉันเองไม่รู้เลยว่าจะต้องทำตัวยังไงอะ อะไรนะ ห้องเดียวกันงั้นเหรอ <laughs> กิล
หืม
นี่มันแย่มากเลย จากประสบการณ์ตลอดหลายปีที่ผ่านมา ฉันรู้ดีว่านี่มันเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟกับกิลแค่ไหนอะ
นายหมายความว่ายังไง ที่ว่าอยู่ห้องเดียวกัน ไม่ใช่อยู่ห้องเดียวหรอกเหรอ
<laughs> เปล่าอะนายก็รู้นี่ว่ามันเป็นการสุ่มเอาอะ
สุ่ม เอาเหรอ
เออ ใช่ แต่เขาก็จับอะไรฉันไม่ได้หรอกนะ ใจเย็นๆนะ ใจเย็นๆ แม้ว่าเราจะนอนเตียงเดียวกัน แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอก
เตียง เดียวกัน
ฮะ หลุดปาก
ทำไมล่ะ นายถูกบังคับเหรอ
ก็มันมีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้น แล้วตอนนั้นฉันก็เกิดกลัวขึ้นมาน่ะ
เฮ้ย นี่นาย เลือกเองสินะ
ในทางเทคนิคแล้ว มันก็ใช่อ่ะ <laughs> เขาต้องโกรธแล้วแน่ๆเลย
ฮะ โทษทีนะ แต่ผมไม่อาจจะมองหน้าพี่ตอนนี้ได้จริงๆ
เดี๋ยวสิ เกล ทำไมนายต้องโกรธขนาดนี้ด้วยอ่ะ นี่มันมากกว่าตอนแรกอีก
อย่าตามผมมา ผมต้องใจเย็นก่อน เราถึงจะเจอกันได้
เกล <laughs> ฉันทำให้กิลโกรธซะแล้วสิ